สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเรียกว่าพี่ฟรีนได้ไหมวันนี้ ได้ปะ แต่หน้ามันไม่ได้แล้วนะ ถ้าได้ฟรีนด้วยนะครับเจอกันอีกแล้ววันนี้นะครับบอกว่า ที่จะดู memory ไปเมื่อวานว่าเราเจอกันที่เดี๋ยวครูเมื่อ เมื่อวันก่อนเมื่อปีที่แล้วพอดีเลย
จริงเหรอ
ใช่ที่ เอ็ม บี เค เร็วมากแล้วเราก็เจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
แล้วเมื่อกี้เพิ่งจะคุยกับน้องๆหลายคนบอกว่าเดี๋ยวรอดูหนังเรื่องใหม่ด้วย
อ่ายินดีขอบคุณ
นะครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทักทายโอ้โหวันนี้คือฟรีมันเยอะมากเลยอ่ะสักเล็กน้อยครับ
อ่า ก็ เดเด감사해요 โอเค 안녕하세요 나닌입니다 สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
ฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนี้เห็นไหม โอ้โหวันนี้คนรักเราเยอะมาก รักไหม รักไม่รักทุกคน รักไม่รักนะ เออตื่นเต้นไหมวันนี้คนคนเยอะมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่ารับรู้ตลอดว่าทุกคนอบอุ่นมากๆกับหนูตลอดใช่ค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เจอคิดถึงมากๆมากๆมาก
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ พูดถึงเพลงเมื่อกี้หน่อยดีกว่า
ๆค่ะ
เราร้องเพลงอะไรไปเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อกี้ร้องเพลง Girls With Me ก็คือ
เป็นยังไงอ่ะ
ใช่
คือยังไงหรอ
เป็นเพลงที่ร่วมแต่งกับพี่ปิงด้วยเป็นแต่งเองด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่เออเอาไว้เรียกชื่อด้อมค่ะแบบชื่อชื่อแฟนคลับของของฟรีนก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเป็น Girl Freen ด้วยกัน เรามาสโตนะคะ
มีคนแซวว่าวันนี้มาคนเดียวเหงาไหม
วันนี้เหรอ
เหงาไหม
มีทุกคนไม่เหงาแล้ว อยากมีแฟนๆเต็มเลย
เออก็ไม่เหงาได้ยังไงอ่ะใช่ไหมก็แหละพวกเรามาเยอะขนาดนี้เหงาก็แย่แล้วใช่ไหม ทำไมเงียบกันหมดเลยอ่ะ